นั่นแหละคนเราเนาะ คุณธรรมชาตินี้ไม่มีโทษนึกพอมาหลายวันโอ้ แอบฝันอยู่ข้างเดียวโอ้ แอบฝันอยู่ข้างเดียวโอ้ แอบฝันอยู่ข้างเดียว
ขอบคุณครับ ขอบคุณนะขอบคุณลูกสาวทุกท่านนะครับ เดี๋ยวกันมาร่วมสนุกกันใหม่ นะฮะ มีข่าวฝากนะครับข่าวฝากให้กับทุกคนนะครับที่เห็นเด็กผู้หญิง
นะครับ
อายุประมาณ5 ขวบนะครับชื่อน้องอันอันนะฮะ
ครับผม
หายไปจากพ่อแม่นะครับก็หลงกันแล้วครับเพราะว่างานนี้
คนก็เยอะ
คนเยอะนะฮะช่วยนะฮะเพื่อนๆช่วยดูใกล้ๆตัวด้วยถ้ามีเด็กน้อยอายุประมาณ5
นะครับ ครับผม
ขวบ อายุประมาณ5 ขวบฮะชื่อน้องอันอัน นะฮะน้องอันอันถ้าอยู่ตรงไหนถ้าได้ยินตรงนี้นะครับคุณแม่คุณพ่อมารออยู่หลังเวทีนะฮะมารอที่เวทีนี้นะฮะน้องอันอันมาหาคุณแม่ได้เลยนะครับ นะเพราะว่าห่างกันอาจจะไปแอบเล่นอยู่ตรงไหนหรือว่าอยู่ยังไงนะครับเพื่อนๆชาว ลำวงทุกท่านนะครับช่วยกันดูด้วยนะฮะเด็กน้อยอายุประมาณ5
ครับ
ขวบ
ชื่อน้องอันอัน
ชื่อน้องอันอันนะช่วยกันดูด้วยนะฮะถ้ามีเด็กที่ไม่ใช่ลูกหลานเราเดินอยู่ข้างๆก็ถามในหนูชื่ออะไรลูกนะมาหาคุณพ่อคุณแม่ก็เป็นห่วงครับเพราะว่า
ครับผม นะฮะ
มาอยู่ตรงนี้คนเยอะนะ ช่วยกันดูด้วยช่วยกันดูด้วยนะครับ
ครับผม
ฝากไว้กับพวกเราทุกท่านด้วยนะฮะช่วยกันดูคุณแม่คุณพ่อก็เป็นห่วงเหลือเกินนะฮะมา
แต่ว่าตอนนี้ข่าวกำลังดังเลยนะ
เรื่องพวกนี้อันตรายด้วยนะฮะก็ฝากด้วยฝากด้วยนะฮะถ้าเจอเด็กๆหรือหันมองข้างหลัง
ครับผม นะฮะ
ตรงนี้ถ้าไม่ใช่ลูกหลานเราชื่ออะไรลูก ฝากด้วยนะฮะคุณพ่อคุณแม่มารอหลังเวทีด้วยความเป็นห่วง
ครับผม
นะลูกอันอันอยู่ไหนนะลูกนะคุณพ่อคุณแม่เป็นห่วงมากมองหลังเวทีแล้วนะมาพบคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะครับ ถ้าพบแล้วอะไรแล้วก็ฝากมาบอกพวกผมด้วยเพราะว่าเราด้วยความเป็นห่วงนะฮะเป็นห่วง
ครับผม เดี๋ยวจะประกาศให้เรื่อยๆแล้วกันนะครับ
ครับประกาศให้เรื่อยๆนะหนูลูกเอามา
แล้วก็ขอบคุณสำหรับเครื่องดื่มบำรุงกำลังนะครับจากทางด้านของหมอนาคด้วยแล้วกันนะครับผมนะฮะ
ครับผมนะ เอา เห็นเก่งมาจริงแล้วนะ
ครับผมในช่วงนี้ครับบรรยากาศของย้อนยุคจังหวะแปลกๆกันมั่งสักสองรอบกันก่อนนะครับผมกันในบิกินแล้วก็ในจังหวะออฟบิทนะฮะแล้วก็หลังจากนั้นก็สามชายาวๆกันนะครับผมเรียนเชิญครับ
เอามาต่อ ครับผม ครับผมเอาเชิญครับเชิญเชิญ
ในจังหวะบิกินกันด้วยแล้วกันนะครับกับบทเพลงที่มีชื่อว่าจดหมายจากแนวหน้าครับผม
กลางดงควันเบย ที่เฝ้าเดินสู่นวรา ไได้รับจดหมาย น้องชมชายเจ้าส่งถึงอยู่กลางพนา เป็นเวลาทุ่มครึ่งเสียงปืนกลางคืนไม่คำนึงเลยเชียว จอมอเนื้อทอง เขียนใส่ซองสดที่ฟ้า ที่ถึงอุรา ลืมข้าวปลาไม่แลเหลียวหายเหนื่อยหายเพลีย อ่านเสียสิบกว่าเที่ยวนั่งยิ้มคนเดียวใจเหลียวถึงชมดู เสียงปืนลั่นปังตื่นผวังรำหัวโอ่งพระเอ็ม16หลบเข้ารบเตรียมต่อสู้ รำโอ้น้อยรองสายสร้อยใจชื่อชู ดีร้ายขอสู้ให้โลกรู้ นักรบไทย จอมอคนโจ ตอบหน้ามนอยู่แนวนั้น ได้รับหรือยัง เจ้ารอยช้ำจำได้ไหม นั่งตอบจอมอ เลอก็ไม่ได้ หูตาไม่ไหว หยุดหายใจทันที เสียงปืนลั่นปังตื่นผวังรำหัวโอ่งคว้าM16หลบเข้ารถเตรียมต่อสู้ รำโอ้น้อยลองสายสร้อยใจชื่อชู ดีร้ายขอสู้ให้โลกรู้ นักรบไทย จอมอคนจอ ตอบหน้ามนอยู่แนวนั้น ได้รับหรือยัง เจ้ารอยช้ำจำได้ไหม นั่งตอบจอมอ เลอก็ไม่ได้ หูตาไม่ไหว หยุดหายใจทันที
ไปกันตอนในจังหวะออฟบิทแล้วกันนะครับผมกับบทเพลงที่มีชื่อว่าชัวเจ็ดทีตี
น้องๆนางร
ทำไมน้องไม่มีผัว นั่นน่ะสิ อยู่นานเท่าไหร่ มาแต่วันเลยเว้ย จะครองโสดกลางฟ้าให้หนาวใจไว้คอยใครเล่านะ กระเดียวก็แก่เกินกา เมื่อไรขึ้นคาเคยท่า ใครจะมาเมียงอและหมายตาในวัยชรายอมยา ว่าแต่งงานเถิดน้อง อย่ามัวแต่มองข้าม เดี๋ยวตายไปยมมาบาลไม่สงสารคนสวรรค์เลยน้อง ทำไมน้องไม่แต่งงานเรื่องน้องต้องการคนหล่อ ว่ารูปร่างของพี่ก็ดีพอมาเถิดน้องมาแต่งงาน ไอ้ยกสามชาติสักสองรอบแล้วกันนะครับผมกับไปในชุดนี้ครับ มาแต่งงานเถิดน้อง อย่ามัวแต่มองข้าม เดี๋ยวก็ตายไปยมมาบาลไม่สงสารคนขึ้นสวรรค์เลยน้อง ทำไมน้องไม่แต่งงานหรือน้องต้องการคนหล่อ ว่ารูปร่างของพี่ก็ดีพอมาเถิดน้องมาแต่งงาน ไปกันด้วยแล้วกันนะครับกับเพลงที่มีชื่อว่าเธอต้องแต่งงานกับฉัน ไปกับพี่น้องเจ้าวงสักเพลงนะครับผม ปิดเบรกในชุดนี้ด้วยแล้วกันนะครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มาทำไมไอ้บ้านนาแล้วน้องไม่ต้องกลับคืนมา วันจะไปไม่ลานี่นาไปกับหนุ่มเมืองหลวงที่คนข้างหลังนั่งน้ำตาร่วงนั่งเช่นในสวนแล้วพุ่มพวงรู้หรือเปล่าว่าถึงนึกอยู่ข้างใจไปยืนมองหน้ามองสาวตามกลับมา จากไกล คงสะดุ้งก็ทิ้งไปเรื่องเจ้าถึงนั้นเศร้าอาบอายนึกว่าเป็นคุณนายไปแล้วน้องแก้วฉันยังจำได้ไหมเป็นคุณนายที่วัดช่างน่าสงสารเสียงพี่ก็เลยป่วยถ้าเป็นเศร้าให้เราเอาใจน้ำตาพี่ไหลนั้นใครก็รู้ดี ไปหาเมืองหน้าดีกว่าคนสวยหาคนรวยก็อาจจะมี ที่ไม่มีความหมายถึงอยู่ไปจะเป็นของฟรีขอบใจสุดซึ้งที่คิดถึงพี่ขอให้โชคดีโทษที
นะพี่ไม่ว่า มาทำไมไอ้บ้านนาแล้วน้องไม่ต้องกลับคืนมา วันจะไปไม่ลานี่นาไปกับเมืองหลวงสิ่งเดินทางหลังนั่นน้ำตาร่วงมันเจ็บที่สุดแล้วพวกรู้หรือเปล่าตรงนักเที่ยวขาดใจไปเหมือนเพื่อนกันจะสุดสายกลับมา สักวัน คงจะนุ่งเขาทิ้งไปเรื่องไงเจ้าถึงเดินหน้าเศร้าอาย นึกว่าเป็นคุณนายไปเร็วน้องแก้วหัวใจยังจะกลายไม่เป็นคุณนายนี่มันชนะสงสารเสียนี่เราเอาเป็นและทำเป็นซ้ำให้เราเอาใจน้ำตาพี่ไหลและใครก็รู้ดี ไปหาคุณนายดีกว่าคนสวย หาคนร่ำรวยก็อาจจะมี ที่นี่ไม่มีความหมาย คืนอยู่ไม่ใช่เป็นของฟรีขอบใจสุดซึ้งที่คิดถึงพี่ขอให้โชคดีโอที นะพี่ไม่ว่า เป็นไปกันในชุดนี้กันด้วยแล้วกันนะครับ ขอบคุณครับ
สนุกกันนะฮะ
นะขอบคุณนะครับขอบคุณหลายๆด้วยแล้วกันนะจ๊ะ
คือเป็นเรื่องธรรมดารำวงย้อนยุคต้องมีการหยุดกันพักผ่อนกันให้นางรำได้พักมั่ง
ครับผมนะฮะ ก็สี่รอบสี่ผลงานเพลงนี่ก็มันคงไม่มากไม่น้อยก็เอาพอดีพอดีเด้อ
นะฮะ ก็ นี่ เหมือนเดิมนะ พี่ออมไปแอบไปเปลี่ยนเสื้อมาอีกจำไม่ได้ว่าใส่เสื้อแดงมาตกใจ นะ
นะครับผม
ก็เดี๋ยวเป็นเวทีของจันทรานี้เป็นของทางเจ้าภาพ นะ เป็นเรื่องของทางแม่ครัวบ้างอะไรบ้างของทางเจ้าภาพนะเอาจัดให้
ครับผมนะ
ที่เหลือ2เวทีนะก็ตามสบายนะฮะให้แฟนๆแท้
ทางด้านของน้องโบนภาพรแล้วก็เพชรโสภานี่เต็มที่เลย
ครับผมเต็มที่เลยตามสบาย
ทางด้านของเวทีของจันดารานี่ให้เป็นทีมงานของเจ้าภาพนะครับและก็ไม่ขัวนะครับผม
นะฮะ ครับผม ก็เรื่องเดิมนะฮะยังเป็นห่วงอยู่นะฮะเรื่องของน้องอันอันนะครับ
ครับผม
คุณพ่อคุณแม่ถ้าเจอคุณลูกแล้วก็บอกพวกผมด้วย
ครับ
เป็นห่วงนะครับเราเองก็เป็นคุณพ่อคุณแม่เหมือนกันมีลูกเหมือนกันนะครับถ้า ลูกหายไปอะไรไปมันก็เป็นห่วงนะ
ครับผม
การที่มีคนมาบอกว่ายังไม่เจอเลยอะไรเลยนะครับฝากหลายๆคนทุกๆท่านด้วยนะฮะแอบมองข้างๆด้วยน้องๆอาจจะไปเล่นไปอะไรไม่ได้ยินเสียงพวกผมนะครับ
นะ
นะฮะฝากด้วยฝากด้วย
อายุนี่ประมาณสัก5 ขวบ
5 ขวบ5 ขวบชื่อน้องอันอันน้องผู้หญิงนะก็เที่ยวไปอะไรไปสนุกสนาน
กำลังเลย 5 ขวบ นะครับ
ก็ไม่ได้โทษคุณพ่อคุณแม่หรอกบางทีอาจจะอยู่แถวนี้แหละแต่ทีนี้ หาลูกไม่เจอนะฮะก็เห็นใจ
ระหว่างงานเรามาสังสรรค์กันหน่อยคนละร้อยสองร้อยได้พักผ่อนสมอง ไอ้ลูกกลมๆที่เขานิยมยกย่องเล่นกันแบบพี่น้องเพียงน้ำต่อสองกันเป็นประจำค่อยๆแทงเพราะลูกแดงกำลังจอ แทงแดงและก็ดึงอีตัวไปกินน้ำแทงเหลืองแทงเขียวเลี้ยวไปแทงช็อกและน้ำเงินตามตบชมพูกินน้ำมันถึงจะงามละโอ ค่อยๆแทงไม่ต้องออกแรงกระตุกเดี๋ยวมันเกิดสนุกแล้วท่านต้องยืนหน้างอ ถ้าแกไม่ถูกแล้วท่านต้องติดแต้มต่อถูกคนดูหัวเราะเมื่อตอนเราเสียค่าเกม เช้าเย็นค่ำหน้าก็ดำขาก็เมื่อยเดินรอบโต๊ะอยู่เรื่อยๆเหงื่อก็ออกจนหน้าเค ไอ้เล่นแบบนี้มันไม่ได้มีค่าเกมฝรั่งว่า save save no have money go เป็นยังไงล่ะ อย่างนี้ก็หมดทั้งปี ค่อยๆแทงไม่ต้องออกแรงกระตุกเดี๋ยวมันเกิดสนุกแล้วท่านต้องยืนหน้างอ ถ้าแกไม่ถูกแล้วเธอต้องติดแต้มต่อถูกคนดูหัวเราะเมื่อตอนเราเสียค่าเกม เช้าเย็นค่ำหน้าก็ดำขาก็เมื่อยเดินรอบโต๊ะอยู่เรื่อยๆเหงื่อก็ออกจนหน้าเค ไอ้เล่นแบบนี้มันไม่ได้มีค่าเกมฝรั่งว่า save save no have money go
บอกกันไปครับผมยังในจังหวะออฟบิทกันด้วยแล้วกันในรอบนี้ครับ ไปมาย่องกันต่อเลยแล้วกันนะครับผมไปเดี๋ยวสำหรับแม่ครัวเตรียมบทเพลงที่ขอมาเดี๋ยวเราสักครู่ครับ ในช่วงหน้าแล้วกันนะฮะ นี่ตัวอะไรฮะ หมาไงหมา หมาหมาสะบัดหมาแถวบ้านผมนะปั๊บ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 มันลงนี้คนละตัวเอาเลย
มองตาเพื่อยิงราเสียวสะอาดมองน้องอยู่ได้ที่สุดตาหวานทั้งหัวใจงามงามจริงเหมือนยอดยิงอย่างชิงไก่พยายามยิ้มยั่วใจทำสนายในห้องเบาๆงามหน่อยสักนิดสักหน่อยแต่แม่น้องยาวใครว่าพี่จะเมาลงมาเราเจ้าลำการนี้คู่เยี่ยมตาหวานที่บ้านพี่คนรอตามตามตามนี้จะตามไปทำให้พ่อ หัวจะแถวต่อทีนี้ละน้องต้องมีแฟนตายตายตายคนนี้จะตายต้องตายเสียแน่จะเลี้ยวจะแลจะเออจะแง่นะแค่มองตา
โอ้ยแฟนพันธุ์แท้นี่นะ
มองตาเพื่อยิงราเสียวสะอาดมองน้องอยู่ ส่งตาหวานพันหัวใจงามงามจริงเนื้อยอดจริงอยากกินชิงไก่อยากยิ้มยั่วใจทำทนายได้ห้องเบาๆหากมาทำนิดทำหน่อยจะไม่ลงยาวใจว่าพี่จะเมามารบมาเราเจ้ารำการพี่สวยยังตาหวานแล้วที่บ้านจะมีคนรอตามตามตามทีนี้จะตามไปทำแม่พ่อกลัวจะเจอเอาต่อทีนี้แล้วน้องแล้วมันแปลตายตายตายคนนี้จะตายตายเสียแน่ใครจะเลี้ยวจะแลจะเงยจะแงได้แค่มองตา
ขอเสียงมาหน่อยขอเสียงมาหน่อย รบมาในจังหวัดสามชาติครับผม สามชาติกับ10,000กันหน่อยแล้วกันนะครับ ไป
100,000 พอดีฮะ10,000เจ็บดวงใจเพราะคนใจร้ายทำลายรักของเราเสียจนแหลกลานโอ้ความรักที่สุดแสนหวานต้องกลับร้าวรานเพราะใจมารผจญหมดปัญญาเพราะว่าผมจนต้องจากหน้าคนเหมือนสิ้นใจมาสู้โกเพราะเงินบ่มีทำมาหนักเพียหวังมีคู่เชิญแต่องค์เอ๋ยต้องรับช้ำตรงทำไว้ไม่สมผมมีเงินไม่พอตาใจลายขายทั้งหลายเอ่ยไม่อยากยิ้มยืนผมสะอื่นช้ำชวน10,000 10,000ถึงมาแม่ยิ้มละเดินมือลงคอ ก็ รับผมเยี่ยม หมดแต่รับผมจน 10,000ผมเหลือทนไม่ขอดิ้นรนให้ผมขายทุก กราบลาเอวขอแจวลาจรไม่ขออ้อนวอนละขอพรทั้งสิ้น หากเป็นเคยขายผมกินต้องดับแต่ดินเพราะต้องกินถึงตายหมดคนขายแม่ยายยังอยู่จะให้หน้าต่อมีแถมคอ